กันหน่อยนะครับสนุกสนุกกับเพลง สบายๆในช่วงแรกที่เลือกมาฝากกับคุณผู้ฟังกันเริ่มที่จังหวะ ขยับขยับกันก่อนนะครับกับช่วงเวลาของ มาเริ่มต้นใหม่เดือนมกราคมเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับเจ็ดวันละสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่า หนึ่งสัปดาห์แล้วนะที่เรามาเจอกันเพราะฉะนั้น เมื่อสักครู่นี้ชุดแรกที่เลือกมาฝากก็เป็นเพลงที่มีจังหวะ สนุกสนานนะครับทั้งสองเพลงเลยที่เลือกมาฝากกับคุณผู้ฟังครับ เป็นไงบ้างครับกลับจากปีใหม่นะครับหยุดกันยาวเลยจริงๆเขาให้หยุดจนถึงวันที่หนึ่งเนาะพอวันที่สองก็มาทำงานแต่อย่างไรก็ตามนะครับบางบริษัทบางโรงงานเขาก็ให้หยุดต่อเนื่องเริ่มมาทำงานเมื่อวานและหลายท่านก็เริ่มมาทำงานเมื่อวานคือมาทำเองคือบริหารจัดการเพื่อที่จะ หยุด ใน ช่วงของปีใหม่ที่ผ่านมานั่นหมายความว่าวันที่สองและวันที่สามท่านก็ไม่ได้มาทำงานนะครับก็อาจจะไปบริหารจัดการใช้วันนั้นเป็นวันหยุดลาอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ได้หยุดยาววันเสาร์อาทิตย์ด้วยเมื่อวานนี้รถติดมากพอสมควรนะครับใน ในช่วงเช้านะครับแล้วก็เมื่อ สัปดาห์คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่สี่และวันที่ห้าเนี่ยผมมีภารกิจที่ไป โคราชนะครับนครราชสีมา ช่วงบ่ายของวันเสาร์นี่ ผมออกจากกรุงเทพประมาณ สัก บ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ ไปแบบฉิวเลยฉิวเฉียดเลยคือไม่ได้ขับเร็วนะคนขับเขาก็ไม่ได้ขับเร็วเขาขับไปปกตินี่แหละแต่เพียงแต่ว่ารถไม่ติดเลยเพราะว่าขาออก ก็ โล่งเลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับขาเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ขยับได้นิดเดียวเท่านั้นแหละนะครับบางคนบอกโอ้โหเดินทางมาจาก สุรินทร์จากอุบลนะฮะมาจากภาคเหนืออย่างเงี้ย เดินทางออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่เออเดินทางมาออกมาจากบ้านตั้งแต่ช่วง วันเอ่อวันเสาร์เช้าๆโอ้โหกว่าจะมาถึงกรุงเทพนะฮะเกือบที่จะ อีกวันนึงเลยอะเกือบคือเกือบจะสว่างของวันอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยนะฮะนั่นคือรถติดแล้วก็หลายคนคิด ตรงกันว่าเดินทางมา เพื่อที่จะให้มาทันทำงานวันจันทร์หรือว่าอาจจะมาพักวันอาทิตย์สักวันนึงอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ฟังครับ มานอนคืนวันเสาร์ให้เต็มอิ่มสักคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ก็ทั้งวันอะไรก็ว่าไปเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปแต่ว่าผิดคาด การจราจรติดขัดนะครับ ไม่ใช่การบริหารจัดการเรื่องการจราจรไม่ดี แต่ว่าเป็นเพราะว่า ปริมาณรถที่ใช้อยู่ นะครับในตอนนี้มันเยอะมากแล้วหลายคนก็ตัดสินใจแบบคิดตรงกันว่าเดินทางมาในวันเสาร์เพื่อที่จะให้มาถึงเย็นๆของวันเสาร์แต่ที่ไหนได้มาถึงดึกมากของวันเสาร์หรือโอ้โหจวนจะเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนี่แหละครับการเดินทางบางทีเราก็ต้อง <coughs> เตรียมการแล้วก็ต้องวางแผนไว้ให้ รัดกุมนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะเดินทางมาตามเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับก็ฝากไว้แต่อย่างไรก็ตามครับท่านก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพแล้วก็ทำงานกันแล้วอย่างมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยขอให้คุณสุขสันต์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
แม่เอ๋ยและแม่ไม้จ๋าลูกของแก้วตาก็ดูน่ารักจัง ขออุ้มหน่อย